สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็อย่าลืมกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่ 3 เอาไว้ด้วยนะคะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่านคะในช่วง วันที่ 10 ถึง 16 มีนาคม การงานการเงินของท่านจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สิ่งที่หวังและรอคอยจะได้มาหรือไม่จะสำเร็จไหมในสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ แล้วท่านนั้นจะได้รับข่าวดีเรื่องใดหรือไม่มีสิ่งดีๆเข้ามาไหมนะคะ การงานของท่าน ในช่วงสัปดาห์นี้ การงานของท่านนั้นยังคงโดดเด่นนะคะ การงานโดดเด่น และงานจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างค่ะ งานมีการเปลี่ยนแปลง มีข่าวดีในเรื่องของการงานเกิดขึ้น ท่านจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ ท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวต่างๆ เกี่ยวกับงาน ท่านจะได้รับข่าวที่ท่านกำลังรอคอยอยู่ค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ สิ่งที่ท่านจะพึงที่จะต้องมีก็คือว่า อย่าอีโก้สูง อย่าเชื่อมั่นในตัวเองมากจนเกินไป อย่าดื้อ ถ้ามีใครก็ตาม มาเสนอแนะสิ่งใด ให้ท่านรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะคะ อย่าเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ สิ่งที่ท่านทำถูกต้องทุกอย่างแล้วไม่เอานะคะถ้ามีใครก็ตาม มาทักท้วงมาติติงให้ท่านยอมรับฟังและนำมาปฏิบัติและปรับใช้เถอะค่ะ เพราะสิ่งที่ใครก็ตามเข้ามาเตือนท่าน เขาจะนำสิ่งดีๆมาให้ท่าน ท่านมีคนรักระหว่างดีนะคะ ท่านยังมีคนคอย ช่วยเหลือ มีคนคอย แบ่งเบาภาระ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ท่านไม่ค่อยที่จะขอความช่วยเหลือของคนอื่น ท่านชอบที่จะแบกรับภาระมาก ท่านอยากจะ ทำงานในความรับผิดชอบด้วยตัวของตัวเอง ไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใคร นะคะ ตรงกันข้าม ท่านเป็นฝ่ายต้องแบกรับภาระ เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะทำงานเก่ง ไหวพริบดีด้วย ไม่มีใครทำอะไรท่านได้ ไม่ว่าท่านจะลงมือทำงานอะไรก็ตามท่านจะประสบความสำเร็จ หากทำงานประจำพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศ การทำงานของท่านก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือคนอื่นไม่ว่าใครก็ตามเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านถ้าท่านช่วยได้ท่านพร้อมที่จะช่วยเหลือด้วยนะคะเป็นผู้นำที่ดีสำหรับท่านใดที่มีลูกน้องบริวาร ค่อนข้างที่จะอบอ้อมอารีผู้ใต้บังคับบัญชา ท่าน จะมีเหตุผล จะใช้ ไหว้วานใครสักคนหนึ่งท่านก็จะ คือพูดได้ง่ายเป็นคนที่ ลูกน้องรัก ลูกน้องเกรงใจ นะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านค่อนข้างที่จะ การทำงานค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสใหม่ๆเรื่องของการงานเข้ามาด้วยนะคะ บางท่านจะมีการจบจาก อีกอย่างและจะได้เริ่มต้นจาก กับบางสิ่งบางอย่าง งานเก่าๆที่ค้างคาท่านจะทำสำเร็จ หลายท่านจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานหรือบางท่านถ้าทำมาค้าขายท่านก็จะค้นพบตลาดใหม่ๆเพื่อทดลองการขายด้วยนะคะจะมีข่าวดีเรื่องงานเข้ามาแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ระมัดระวังลูกน้องบริวารจะทำให้งานของท่านผิดพลาดมีปัญหาระวังเพื่อนร่วมงานนะคะจะทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดโมโห จะมีคนทำให้ท่านหงุดหงิดโมโห ยังไงก็ควบคุมอารมณ์ให้ดีๆห้ามทะเลาะกับคนรอบข้างนะเพราะว่าช่วงนี้ท่านเองก็ค่อนข้างที่จะปากไวพอสมควรและพูดออกมาแต่ละครั้งนี่มันจะไปช่วยกระตุ้นอารมณ์ของอีกฝ่ายทันทีนะคะห้ามทะเลาะกับคนรอบข้างนะคะใจเย็นๆค่ะไม่จำเป็นไม่ต้องพูดแต่ข้อดีก็คือว่าหากท่านนั้นตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามท่านสามารถทำได้เลยนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำอยากขอความช่วยเหลือจากใครอยากจะ รับงานพิเศษท่านก็จะได้ทำในช่วงนี้ละจะมีคนเข้ามาจ้างงานจะมีคำว่าสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับงานของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามจะมีคำว่าสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนบางท่านจะได้ คือพูดได้ง่ายนะคะจะได้รับผิดชอบงานของคนอื่นด้วยจะได้ทำงานแทนคนอื่นการเงินของท่าน เป็นช่วงที่เงินของท่าน ยังอยู่ในช่วงที่ท่านจะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายนะคะ การเงินเข้ามาดี โดยเฉพาะท่านใดที่ รับงานอิสระฟรีแลนซ์ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายสัปดาห์นี้การเงินของท่านเข้ามาดี แต่ว่าการเงินจะเป็นลักษณะได้มาจ่ายไป นะคะยังคงอยู่ในช่วงของการหมุนเงินค่ะรายจ่ายยังคงสูงอยู่นะคะ ท่าน ท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวเงินต่างๆถ้ามีใครก็ตามนัดที่จะชำระเงินแก่ท่านในช่วงวันที่ 10-16 มีนาคมอย่าชะล่าใจนะคะให้ท่านติดตามทวงถามเรื่อยๆถ้าท่านไม่ถามท่านไม่ทวงท่านจะไม่ได้นะ ท่านยิ่งเฉยเขายิ่งได้ใจนะคะ ลองทวงถามเขาดู แล้วท่านจะได้เงินมาเพราะว่าเงินบางสิ่งบางอย่างท่านกำลังรอคอยเงินบางอย่างอยู่นะ ถ้าท่านไม่ทวงท่านไม่ได้นะคะ และเงินบางอย่างอาจจะได้ไม่ตรงตามกำหนดเวลาที่ท่านควรจะได้ด้วย จะมีคนผิดนัดเลื่อนนัดในเรื่องเงินเงินทองทองกับท่าน ฉะนั้น อย่าใจดีกับคนอื่นมากจนเกินไปในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายจะให้ เครดิตลูกค้าท่านจะต้องดูให้ดีๆนะคะให้ระมัดระวังเรื่อง การนำเงินไปช่วยเหลือคนอื่น ให้มากๆ การเงินถือว่าท่านหมุนเงินได้ รายจ่ายยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้าน นะคะท่านจะหมดเงินไปกับการ ใช้จ่ายซื้อนั่นซื้อนี่จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้อง ใช้เงิน เป็นระยะระยะนะคะฉะนั้นอย่าได้ประมาทการใช้จ่ายนะแต่ข้อดีก็คือว่าหากท่านติดขัดมีปัญหาท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ หรือแม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านรักและเคารพ ก็จะมีคนช่วยเหลือด้วยเช่นเดียวกันค่ะขอเพียงอย่างเดียวนะคะถ้าติดขัดมีปัญหาให้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือแล้วท่านจะประสบความสำเร็จทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือแม้แต่การเงินโชคลาภของท่านถามว่ามีไหมในช่วงสัปดาห์นี้โชคลาภของท่านมีนะคะ วาจาโดดเด่นค่ะ ปากให้โชคให้ลาภ นะคะถ้าท่านมีเป้าหมายด้านการเงิน หรือท่านอยากจะทำงานอะไรก็ตามเข้าไปพูดคุยเถอะค่ะ ท่านจะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านคุยนะคะท่านใดที่เป็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่ว่าท่านจะเสี่ยงรายวันเสี่ยงอะไรก็ตามอย่าเพิ่งเสี่ยงนะคะในช่วงระยะเวลานี้ ให้โฟกัสที่การทำงานหาเงินจะดีกว่านะคะการคำว่าเสี่ยงอย่าเพิ่งเสี่ยง แม้แต่ท่านใดที่เป็นนักลงทุน ให้ท่านลงทุนระยะสั้นๆและอย่าเพิ่งลงทุนเยอะ ถ้าวันไหนท่านมีความรู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจ อย่าเสี่ยงนะคะห้ามลงทุนเด็ดขาดขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกำลังทำสิ่งใดอยู่ก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดระหว่างสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นให้ท่านคือผู้โชคดีมีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาดมือสวัสดีค่ะ